เครื่องพิมพ์หน้ากว้างอัจฉริยะสุดครบเครื่อง ทั้งปริ้นสแกน ก๊อปปี้ภายในตัวเดียว HP Pagewide XL ห้าพันสองร้อย ตัวจริงเรื่องพิมพ์ลายเส้น จัดการงานพิมพ์ได้หมด ทั้งงานเขียนแบบแปลนบ้าน พิมพ์เขียว แผนที่ ด้วยความละเอียด พันสองร้อยคูณพันสองร้อย dpi มีจำนวนหัวพิมพ์ถึง แปด หัวพิมพ์ด้วยกัน ให้ลายเส้นคมชัด สีสันสดใส โดนใจสายออกแบบและก่อสร้าง จุดเด่นที่ต้องร้องว้าว กับเครื่องพิมพ์ HP Pagewide XL ห้าพันสองร้อย รุ่นใหม่นี้จาก Inkman ครบทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียว ทั้งพิมพ์ สแกน และถ่ายเอกสารไม่ต้องวุ่นวาย ให้ลายเส้นคมกริบ สีสันโดดเด่น พิมพ์ได้อย่างรวดเร็วแต่ยังคงความคมชัด แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆก็ตาม นอกจากนี้ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเลยก็คือ ใช้พิมพ์กระดาษไข พิมพ์โปสเตอร์ชั่วคราวได้ เช่นกระดาษห่อของขวัญ กระดาษห่อสินค้า บอร์ดประชาสัมพันธ์ ป้ายปิดปรับปรุงชั่วคราว ป้ายโปรโมชั่น flash sale รองรับงานพิมพ์ปริมาณมาก ปริมาณเยอะๆได้แบบชิวๆ ใช้งานสะดวกแม้ไม่ต้องมีผู้ช่วย ด้วยระบบใส่วัสดุอัตโนมัติทำให้คุณสามารถเติมวัสดุได้เองที่ด้านหน้าเครื่อง สั่งการผ่านหน้าจอสัมผัสที่มีสถานะชัดเจน สามารถตรวจระดับหมึกได้ มีไฟบอกสถานะบนตัวจอ ตัวเครื่องถูกออกแบบให้เปลี่ยนหัวพิมพ์เองได้ ไม่ต้องรอช่าง ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปอีกขั้น Copy และสแกนได้อย่างรวดเร็ว แสดงภาพตัวอย่างระหว่างสแกน พร้อมทั้งยังเปิดให้แก้ไขเนื้อหาได้ทันที เหมาะสุดๆสำหรับใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรม โรงพิมพ์ขนาดใหญ่ บริษัทออกแบบ หรือธุรกิจก่อสร้าง ที่ต้องการงานพิมพ์แบบแปลนเอกสาร แคดจำนวนมากโดยเร็วที่สุด แต่ยังคงความคมชัดในทุกโปรเจกต์ สนใจสอบถามสั่งซื้อ ทักมาได้เลยที่ inbox ของ Inkman พร้อมบริการจัดส่งติดตั้งและสอนการใช้งานแบบครบครัน HP Pagewide XL ห้าพันสองร้อย เครื่องพิมพ์ที่เกิดมาเพื่อคนทำงานลายเส้นตัวจริง